Okay.
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้กลับบ้านกินข้าวพักเที่ยง นะครับ ก็เลย พา ซี บี นะครับ หกห้าศูนย์ ไปออกทริปสั้นนะครับ คือทริปกินก๋วยเตี๋ยว และน้ำแข็งใสครับผม นะครับ เพราะว่าตั้งแต่กลับบ้านมาสงกรานต์นะครับ ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย นอกจากสตาร์ทวอร์มเครื่องเฉยๆนะครับ ถึงวันนี้ก็เราจะมาแนะนำนะครับ เจ้าตัวเล็กนะครับ รถทำงานนะครับ รถทำงาน รถทำเงินนะครับ ก็คือ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ ABS นะครับ
Okay.
นี่ครับ คันนี้เลยนะครับ คันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าเน้นทำงานอย่างเดียวนะครับ ออกจากศูนย์มา ออกจากศูนย์มานะครับ ก็คือตั้งแต่ศูนย์กิโลเลยนะครับ ใส่กล่องเลยครับผม นะครับ วิ่งมาถึงบ้านก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็ใส่กล่องนะครับ แล้วก็วิ่งงานเลยนะครับ ก็ คันนี้นะครับก็ เสียความรู้สึกนิดนึงนะครับ ท่าน ผู้ชมนะครับ ทุกท่านก็คงทราบนะครับ ว่ารุ่นตัวนี้มันมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ครับ เรื่องเฟืองปั๊มนะครับ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องรูดนะครับ ซึ่งคันนี้ถามว่าโดนไหม ไม่เหลือครับผม เพราะว่ากว่าผมจะสั่งเฟืองนะครับ ไปอ่ะ แล้วผมก็วิ่งไลน์แมนนะครับ วิ่งส่งอาหารเนี่ย วันหนึ่งผมก็วิ่งสองร้อยกว่าโลนะครับ ก็ได้วิ่งได้ประมาณไม่นานนะประมาณเดือน เท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะ แต่ตอนที่เฟืองรูดนะครับ เครื่องพังนะครับ ช่วงนั้นประมาณ สองหมื่น โล นิดๆนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป เสียงตอนเครื่องพังให้ดูนะครับ
Okay.
ครับก็ ประมาณนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น คลิปเสียง นะครับว่าเวลามันพังเสียงมันเป็นยังไง นะครับ ก็ถ้าเกิดคลิกตัวนี้ถ้าเกิดพังขึ้นมานะครับ เกิดเฟืองรูดขึ้นมานะครับ หรือว่ารถวูบดับนะครับ เพราะอาการรถคันนี้ อาการรถคันนี้ นะครับ เวลา เฟืองปั๊มนะครับ รูด ไม่มีการอะไรเลยนะครับ จู่ๆรถก็วูบดับไปเลยนะครับ แล้วผมก็เลยสตาร์ทปุ๊บ ทีนี้เสียงมาเลยครับ ผมก็เลย ตอนนั้นผมไม่รู้ไง แต่ถ้าไปตอนนี้ผมแนะนำนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเฟืองปั๊มเอ่อ เขาเปลี่ยนหมดละ นะครับ ของปีเอ่อปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าล็อตไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเฟืองดำละ แต่ว่าใครยังใช้เป็นรุ่นล็อตแรกนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยใช้งานอ่ะนะครับ ยังวิ่งยังไม่ถึงหมื่นโล สองสามพันโลอย่างเงี้ย นะครับผมก็ แนะนำให้ไปเปลี่ยนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะเจอแบบผมนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นคลิปตอนที่เสียงมันดังให้ดูนะครับ ก็คือของผมอ่ะมันของผมยังฝืนใช้ไง นะครับ ผมยังฝืนใช้แบบฝืนขี่ไปร้านอ่ะ คือไม่ได้ว่าวิ่งใช้งานนะ ผมฝืนขี่ไปร้านครับ ไม่ถึงโลครับผมนะ ก็ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ต่อลูกสูบปอกพวกนี้เยอะนะครับ คือขี่ไปแล้วมันก็ดับ ขี่ไปแล้วก็ดับ พอดับผมก็สตาร์ทเลย พอดับผมก็สตาร์ทแล้วก็บิดไปต่ออย่างเงี้ย ผมไม่ได้เข็นนะครับ ก็ มันก็เลยอาการหนักนะครับ แต่ถ้าเจอเหตุการณ์แบบของผมเนี่ย นะครับ เจอเหตุการณ์แบบของผมนี่ก็แนะนำให้ยกไปดีกว่านะครับ เข้าศูนย์บริการหรือร้านนะครับ ถ้ามีประกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปเสียงให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง
Okay.
ครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ คลิปเสียงนะฮะ อย่าเสียงขับนะครับ ถ้าเกิดมันวูบดับเนี่ย ลองสังเกตอาการดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะฮะ เปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับ รถรุ่นเก่าอ่ะ เพราะบางคนผมเชื่อเลยยังไม่ได้เปลี่ยนหรอกเป็นเฟืองดำอ่ะ แต่รุ่นใหม่เฟืองดำละ นะครับ เอ่อ จุดประสงค์นะครับ ก็วันนี้มา รีวิวรถทำงานนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ หกหมื่น เจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ รถเฟืองรูดเครื่องพังตอน สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆ หรือว่า สองหมื่น ไม่ถึง หนึ่งพัน ผมจำไม่ได้แล้วนะ นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่พังเลย นะครับผม ก็ ถือว่า เอ่อ ซ่อมมาแล้ว นะครับ แล้วก็วิ่งโดยใช้เฟืองดำตอนนี้ก็ประมาณตีเลขกลมๆก็ สี่หมื่น โลนะครับ นะฮะ สี่หมื่น โลแล้วครับ หลังจากเปลี่ยนเฟืองปั๊มนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยว ผมก็จะไปแกะดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอวิ่งสักหมื่นโลก่อนนะครับ สิ่งที่ผมทำคันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะรถวิ่งงานนะครับ ก็ใส่ เนี่ยครับโปรเมาส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่เครื่องหนึ่งไว้ดู จี พี เอส นะครับ ครับ คันนี้ไม่ทำอะไรครับ นอกจากใส่ ที่จับมือถือนะครับ แล้วก็ โช้ค วาย เอส เอส นะครับ เพราะตัวนี้ก็เป็นที่เลื่องลือนะครับ ว่าแข็งมากนะครับ เบาะก็แข็งโป๊กนะครับ เหมือนขี่ม้าขี่กระดานเลยนะครับผม <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนได้ครับ แต่มันถ้ามันมันนิ่มมาจากศูนย์มันก็ดีนะครับ ผมก็คลิกเมื่อก่อนเห็นไหมรุ่นใหม่ๆเมื่อก่อนเบาะนี้นิ่มแต่ตอนนี้ก็ แข็งโป๊กนะครับ แล้วก็ยางนะครับ โอ้ยรถวัยรุ่นทำกินผ่านไปแล้ว แล้วก็ยางนะครับ ข้างหน้านี่จะเป็นไซส์ร้อยนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย จะเป็นไซส์ ร้อยยี่สิบนะครับ ขอบสิบสี่นะครับ แต่สังเกตไหม นะครับ สังเกตไหมครับ ว่ายางมันเล็กมากนะครับ ดูจากข้างหลังนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น ไซส์ เอ่อหนึ่งร้อยนะครับ เนี่ยครับ เพราะของเดิมมันร้อยยี่สิบนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม หนึ่งร้อยทับแปดสิบนะครับ มันจะดูเล็กมากเลยนะครับ เนี่ยดูนะเห็นไหมช่วงตรงนี้นะครับแปดสิบ ทับแปดสิบก็คือช่วงนี้นะครับ มันจะเตี้ยลงมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยว เส้นต่อไปผมจะเป็นหนึ่งร้อย ทับเก้าสิบผมจะลองเพิ่มช่วงแก้มขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าผมว่าหนึ่งร้อยทับแปดสิบนี่มันทรงมันกำลังสวยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะเล็กไหม นะครับ สวยๆเลยนะครับ แต่ก็ใส่ยากลำบากนิดนึงนะครับ เหนื่อยช่างนิดนึง ของเดิมขอพูดอีกทีนะครับ ของเดิมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบหรือเก้าสิบผมไม่มั่นแล้วนะครับ เนี่ยผมก็จะใส่ทรงนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้า ผมขอเอาแก้มสูงขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อรอบนะครับ เครื่องยนต์ ยางมันเล็กอะรอบก็จะหมดไว ส่วนตัวนี้ เนี่ยครับ ผมใช้ เก้าสิบ เก้าสิบ ของเดิม ของเดิมเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ทับเก้าสิบ แต่ว่าครั้งหน้านะครับ เนี่ย ครั้งหน้านี้ผมจะใส่ เป็นล้อคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปเลยก็คือ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ เพราะนี่ขนาดผมลดมาไอ้ข้างล้อหน้าผมลดมาไซส์หนึ่งล้อหลังผมลดไปสองนะครับ นี่ขนาดลดมาไซส์หนึ่งนะครับ เนี่ยดูนะครับ เนี่ยก็ยังดูสูงเพราะว่าแก้ม มันสูงไง เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเส้นต่อไปผมก็แปดสิบ เก้าสิบเลย พอช่วงเนี้ย นะครับ มันยังลงได้อีกนะครับแต่ข้างหลังมันกว้างมากกว่าล้อหน้านะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับรถทำงาน คลิกเป็นรถที่ดีนะครับ แรงด้วยนะครับ เดิมๆนะครับ ผมบอกจากศูนย์มาเลย ผมอัดเลยครับ ขึ้นประมาณร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กึ่งนั่งกึ่งหมอบนะครับ ผมลองดูครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ เอ่อ อัตราเร่งเขาดีมากนะครับ เป็นรถเครื่องเดิมนะครับ เป็นรถเดิมๆที่ ทำออกมาได้ดีนะครับ รุ่นนี้คลิกหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยครับ ผมไม่ได้อวยนะ แต่แรงจริงๆนะครับ รอบมาไวนะครับ เปิดบิดคันเร่งนี้เป็นกระชากเลยครับผม นี่คืออันนี้คือเดิมๆเม็ดเดิมเม็ดอะไรทุกอย่างนะครับ อ้อผมลืมบอก ช่วงที่ผมเปลี่ยนเครื่องเนี่ย ก็คือก็ต้องคว้านใช่ไหม เปลี่ยนลูกเปลี่ยนอะไรก็ผมเพิ่มมาไซส์หนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ต่างกัน นิดหน่อยนะครับ กับไซส์เดิม ครับคลิปนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมมาแนะนำนะครับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ก็เป็นรถที่ดีนะครับ ส่วนคันนี้ก็จอดต่อไปนะครับ คลุมผ้าอยู่ข้างหลังโน่นนะครับผม ก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูคันนี้บ้างนะครับ หลังจากสงกรานต์มาผมไม่ได้ออกไปไหนนะครับ แล้วก็คลุมผ้าตลอด เรามาดูนะว่ามีฝุ่นไหม นี่คือผมไม่ได้เช็ดเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมคลุมผ้านะครับ ดูนะครับ อันนี้ดูไม่รู้กล้องเห็นไหมหรือเปล่านะครับ เนี่ย นี่คือสภาพ เอ่อ ประมาณเกือบเดือนใช่ไหม หลังสงกรานต์สิบเจ็ด ผมมาถึงแล้วก็ล้างแล้วก็เช็ดแล้วก็จอด ลงแว็กลงอะไรนะครับ แล้วจากนั้นมาก็ไม่ได้เช็ดอีกเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เอาไปข้างนอกมาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เนี่ยครับ ฝุ่นก็มีแบบบางๆนะครับ นะ บางๆเลย เนี่ยครับ บางๆเลยครับผมฝุ่น เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ก็คลุมผ้าไว้ก็ดีครับผม
Okay.
ครับผม ก็ตามนี้เลยครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวจะไปทำงานวิ่งงานต่อแล้วนะครับ ก็ เอ่อ ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ สำหรับการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ และกด Subscribe นะครับ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ จากพี่ๆน้องๆนะครับ ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามและ Subscribe เข้ามานะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ